สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูก้อยในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆทุกคนได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ เพลงเรามาโรงเรียนนะคะ เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายพร้อมๆกับคุณครูปายกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์มีวินัยเราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์มีวินัยเราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน
ค่ะ เด็กๆเต้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูชมด้วยนะคะ สามารถส่งได้สองช่องทาง ทาง ไลน์ และ เฟซบุ๊ก ของห้องเรียนค่ะ